ของปลาขาว ปลาพี่น้อง ปลาขาวพี่น้อง ปลาขาว ปลาขาว ปลากระเดิด พี่น้อง น้องหน่อยๆ ปลาคักขนาดเลยพี่น้อง เทิงปลาเทิงกุ้ง เบิ่งละพุ่นนะ โอ้ บ่แม่นน้อยโตเด้อ ปลาเข็งปลาหมอละพี่น้อง ปลาขาว กุ้งก็แซวเลยพุ่นนะ เอากุ้งก็หลาย ปลาขาวก็หลายเลยพี่น้อง ดงแดงดงแดงนั่นมีแต่กุ้งเด้อพี่น้อง มีแต่กุ้งเลย กุ้งกับปลาซิว นะ มาลุ้นเบิ่งพี่น้องสิหมานหลายปานใดมื้อนี้เนาะ ค่ะ ก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเอฟซีทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนเนาะค่ะเนาะ ขอสวัสดีเอฟซีทั้งชาวไทย ชาวลาว ชาวต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้ก็วันที่ 29 มีนา พ.ศ. 2567 เนาะพี่น้อง นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตก มื้อนี้แม่เต้ยมาผู้เดียวพี่น้อง สิพาพี่พาน้องไปหาสอนหาสาล่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่เต้ยสิพาไปสาปลาอยู่หม่องที่แม่เต้ยไปสอนมื้อนั้นเนาะ แม่เต้ยคิดว่าเพิ่นสิบกแล้วล่ะพี่น้อง น้ำเนาะ คือสิยังบ่หลาย บวกน้อยๆ พี่น้อง สิพ้อสิหมานบ่ในมื้อนี้เนาะ ไปลุ้นนำแม่เต้ยเบิ่งพี่น้องว่าแม่เต้ยสิหมานบ่ในมื้อนี้เนาะ เทิงกุ้งเทิงปลาล่ะพี่น้อง สิหมานสิมีให้แม่เต้ยบ่ มื้อนี้สิพาสาพาสอนเนาะพี่น้อง พ่อเต้ยกะไปหากินหาอยากอีกทางหนึ่งเนาะ แม่เต้ยกะอยู่ไฮ่อยู่นา พิกัดกะบ้านโนนค้อ ตำบลโนนค้อ อำเภอบุณฑริกคือเก่า พาพี่พาน้องหาสอนหาสา กินนำห้วยนำฮ่อง น้ำบกน้ำขอนพี่น้อง ฝนบ่ตกหลายเนาะ รอแต่มื้อฝนตก ฝนก็บ่มาจักเทื่อ อยากไปหาเห็ดก็บ่ได้ไปพี่น้อง เอามาลุ้นเบิ่งพี่น้องว่าสิหมานส่ำใดเนาะ ถ้าฝนตกฝนลงกะแม่เต้ยก็สิให้ข่าวให้คราวอยู่ ถ้ามีเห็ดมีหยังออกก็ได้เนาะ มาลุ้นเบิ่งพี่น้องว่าสิหมานบ่ในมื้อนี้เนาะ สาผู้เดียวเด้อพี่น้อง มาเป็นกำลังแรงใจให้แม่เต้ยนำแน่เนาะค่ะเนาะ ฝนบ่ตกจักเทื่อพี่น้อง ฝนบ่ตกจักเทื่อ น้ำนำห้วยก็แห้งหมดละบัดนี้ แห้งขอดหมดละ ตัวนี้สิเป็นปลาที่แม่เตยสาขึ้นใส่เนาะ สิติดอยู่ในสวิงละพี่น้อง โอ้ หลายตัวเด้อพี่น้องปลาขาว ปลาพี่น้อง ปลาขาวพี่น้องปลาขาว ปลาขาวปลากระเดิด เพิ่นขึ้นน้ำคุที่แม่เตยสาเนาะ พุ่นนะ หลายโตหนึ่งพี่น้องเอ้ย พูด ปลาขาวหน่อย หากินหาอยากน้ำทงไฮทงหน้าแล้วพี่น้อง แถวหน้าแม่เตยพิกัดกับบ้านนุ่นขอตำบลนุ่นขอแล้วพี่น้อง อำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลแล้วพี่น้อง ปลาขาว แต่ปลาขาวหน่อย ปลามัดตัวนี้ สามฝนตกพี่น้องเอ้ย หาสอนหาสา น้ำหวยน้ำหอง กุ้งตัวใหญ่ๆเลยกุ้งก็ได้ มาสอนรอบก่อนกันในนี่แหละพี่น้อง อีกตัวหนึ่ง ปลากระเดิด ปลาขาว ปลาขาวปลามัดพี่น้อง โอ้ หลายตัวเติบตัวนี้ กุ้งก็พ่อกุ้งฮะ มีหยังก็อันนั้นละพี่น้องบ่เอาแต่หอย หอยขมแถวบ้านแม่เตยนี่หลายคัก กุ้งกะหลายตัวพี่น้องนี่ กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆ อยู่ตัวนี้ ถ้าบ่สอนบ่สากะนกพี่น้อง นกมากินเบิด เป็นของนก แม่เตยก็เลยซิ่งสาก่อนซะ นกสิกินเบิด เอ้า หมานแล้วเด้อพี่น้องนี่ หมานแล้ว หมานแล้ว ได้หลายเติบแล้ว เอา ปัดเอาเลยพี่น้องมัน โอ้ย กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้อง กุ้งหลายแฮง โอ้ กุ้งตัวใหญ่แฮง กุ้งหลายคัก กุ้งก็มี ปลาก็มีพี่น้อง พุ้นน่ะ อ่ะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวสิล้าง พี่น้องให้เบิ่งคาตม คาตม คาตม พี่น้อง ตัวนี้ปลาเสื่อมพี่น้อง ปลาเสื่อม หลายตัวเด้อพี่น้องนี่ จักกุ้งจักปลา โอ้ ปลากระเดิดปลากระเดิด บ้านแม่เตยเอิ้นปลากระเดิด เอ้าพ่อเตยบ่มาแม่เตยก็มาสาเองได้พี่น้อง อู้ หลายเติบอยู่เด้อดิ บวกน้อยๆก็ปลากุ้งหลายคักพี่น้อง นี่แม่นหมดอโลด หมอกเอ้ยไปกวนปลาแม่เด้อหมอก หมากะคักขนาด คุณน่ะ โอ้เต้นดงเดงดงเดง ปลาปลาปลา กุ้งก็มีแต่ตัวใหญ่ๆบัดนี้ ปลาเข็งพี่น้องปลาเข็งปลาหมอ สองตัว แมงละง่ำก็มีกุ้งก็มี มีทุกอย่างเลยพี่น้อง โอ้โห หลายคัก เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย จักปลาจักกุ้ง เต็มเลย กุ้งกะหลาย แต่ตัวใหญ่ๆ ถึงปลาถึงกุ้ง โอ้ยปลาเข็ง ปลาเข็งก็บ่แม่นซ้ำหนึ่งเด้อพี่น้องปลาหมอนี่ เกเพิ่นปากมือนี่เจ็บแฮง ปลาเข็ง กุ้งตัวใหญ่ๆเลย โอ้ยโยงก็พอโยง เมียงอีเต่าตัวหนึ่ง เอาใส่บ่ถือกระตา ครึ้มฟ้าครึ้มฝนยุงออกบาดนี้ ยุงก็กัดเพราะยุง สิตกมื้อใดก็บ่ตกพี่น้อง อยากไปหาเห็ดล่ะ แห้งเคิงๆ อยู่ทางภูก็ได้ เบิ่งมื้อวานมื้อนี้ล่ะ มันสิตกบ่ มาลุ้นพี่น้อง มาลุ้น แม่เต้ยก็อยากไปหาเห็ด เปลี่ยนบรรยากาศ ขึ้นป่าขึ้นเขาหาเห็ด มันฮ้อนมันอ้าวหลายพี่น้อง เอ้ย มานละพี่น้อง มานละ แต่บ่แม่นหน่อยแล้ว ยังบ่ทันเบิดอยู่พี่น้อง พี่น้อง หนองหน่อยๆ ปลาคักขนาดเลยพี่น้อง เทิงปลาเทิงกุ้ง เบิ่งละพุ้นนะ โอ้ บ่แม่นหน่อยโตเด้อ ปลาเข็งปลาหมอละพี่น้อง ปลาขาว กุ้งก็แซวเลยพุ้นนะ คันแนวนี้ แม่เต้ยมาผู้เดียวก็บ่ย้านพี่น้อง คันสาหมานจั่งซี้ สาอยู่เบิดมื้อก็ได้ คันหมานคักปานนี้ ย้านแต่บ่มีหม่องให้สาเนาะพี่น้อง มึงเนี่ย ปลา กุ้งก็ขนาดเลยพุ้นนะ ในกะต่าแม่เต้ยก็บักหลายหนึ่งพี่น้องพุ้น โอ้ กุ้งก็พอกุ้งบาดนี้ มาผู้เดียวก็หมานผู้เดียวละพี่น้อง พ่อเต้ยบ่มานำก็หมานคือเก่า หมอกหมอก หนีแม่ลูก ปลาซิวน้อยก็หลาย กุ้งก็หลายพี่น้อง มันๆ ไปเรื่อยๆ ล่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องก็สรุปคลิปในเช้าวันที่ 29 มีนา พ.ศ. 2567 เนาะพี่น้อง นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกก็พาพี่พาน้องเลาะห้วยเลาะฮ่องเด้อพี่น้อง แม่เต้ยพามาหาสาปลาเนาะ พ่อเต้ยก็ไปอีกทางหนึ่งพี่น้อง หากินหาอยากอีกทางหนึ่ง แม่เต้ยพาพี่พาน้องมาสาปลาในห้วยพี่น้อง บวกน้อยๆ เนาะ บวกน้อยๆ ก็ยังหมานพี่น้อง หมานกุ้งหมานปลาคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะ สาเอาหม่องที่แม่เต้ยมาสอนล่ะพี่น้อง ปลาก็ได้หลายหลายพี่น้อง กุ้งก็ได้หลายเนาะ ในมื้อนี้เนาะ หมานพี่น้อง หมานทั้งสองอย่างเลย กุ้งก็ได้หลาย ปลาก็ได้หลายพี่น้อง ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอ ปลาขาวล่ะพี่น้อง ปลากระเดิดเนาะ ก็ได้พี่น้อง ปลาซิวก็บ่หลายปานใดเนาะพี่น้องในมื้อนี้ ปลาขาว ปลาเข็ง ปลากระเดิดล่ะพี่น้อง แล้วก็กุ้ง กุ้งนี่ก็ได้หลายๆ เลยพี่น้อง บ่ทันได้คัดได้เลือกเด้อพี่น้อง มันก็เลยอยากมีใบไม้แน่ ขี้เหงื่อแน่ล่ะพี่น้อง อยากมีใบไม้แน่ มีขี้เหงื่อแน่เนาะ อ่ะ มื้อนี้ก็หมานพี่น้อง หมานคักหมานแน่เลยมื้อนี้ สาบวกน้อยๆ พี่น้อง สาบวกน้อยๆ น้ำบกน้ำขอดพี่น้อง นำห้วยเด้อพี่น้อง หักแห้งแฮง ฝนบ่ตกจักเทื่อเนาะ ครึ้มอยู่หักบ่ตกคือเก่าพี่น้องในมื้อนี้เนาะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณเด้อพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าอาวอาที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดมาโดยตลอดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็หมานคือเก่าล่ะพี่น้อง หมานคือเก่า แม่เต้ยพาหากินหาอยาก พ่อเต้ยบ่อยู่ แม่เต้ยก็พาหาคือเก่าล่ะพี่น้อง ไปคือเก่าเลาะคือเก่าแม่เต้ยนี่เนาะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ